รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน สถานีบริการน้ำมัน ปตท บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทย จำกัด มหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
ตัวไหนที่ทำจากไม่ดีแล้วให้เป็นดีได้หรือเปล่า
ค่ะ
เพราะงั้นได้ก็โอเค
อือฮึ
แต่ถ้าไม่ได้ก็คือ ไม่โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ย ถ้ายุคเก้าไม่ดีอีกห้าปีเราก็แย่แล้ว ครับ
อืม
แต่ถ้าว่าเราบอกว่าไม่เป็นไรรอยุคเก้าดี
ได้ ค่ะ
ตอนนี้ ยุคเก้าดีโอเคใช้ได้แต่ยุคนี้ไม่ดีห้าปีเดี๋ยวก็ เราเราเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ถึงแล้วเดี๋ยวก็ผ่านไปแล้ว
แต่มันก็ล่อยหลอนะอาจารย์
ครับแต่แต่พอเราห้าปีเนี่ยพออยู่ไปถึงปีที่ห้าเนี่ยเรา
เงินหมดสิจะทำไงล่ะ
เรา หนี้สินล้นตัวเงินก็หมดไอ้ไอ้บ้านเขาก็จะมายึดเราก็จะไม่มีที่อยู่แล้วเราทำไง เออมันก็แย่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่อย่างนั้น ปัจจุบันเนี่ย ก็ต้องให้ดี
อือฮึ
และในยุคต่อไปก็ต้องได้ดี มันต้องมาดีต่อเนื่องอ่ะ
อืม
คือต้องดีต่อเนื่องสองยุค
อือฮึ
อ่าไม่ใช่ดูเฉพาะยุคนี้ยุคเดียว ไม่ได้ ครับคือคือบ้านหลังนี้เนี่ย แต่เวลานี้มันคือเขา เขาเขาอยู่มาแค่ สองปีฝ่าบ้านหลังเนี้ย
ค่ะ
นะเขาก็
องศาที่สองร้อยหกสิบนะคะ
สองร้อยหกสิบ นะโดยตัวองศานั้น มันมีดีสอง
ดีไหมคะ
ถือว่าเสียหนึ่งถือว่าเป็น
องศาที่
ทิศทางที่ดี
ดีใช่ไหมคะ
ทิศทางที่ดี
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะ
แต่แต่ปรากฏว่า เขามาเขามาอยู่นี่ เขาแต่เขาโชคดีนะเขาบอกเขาเขาเดาเยอะ
ยังไงคะ
เดาเยอะผ่อนผ่อนน้อย
อ๋อดาวเยอะผ่อนน้อยก็เลยไม่หนักเท่าไหร่
ผ่อนน้อยเพราะเขามีตังค์
ค่ะ
ครับธุรกิจเขาดี
อืม
แต่พอ พอพอ พอพอพออยู่ไปอยู่ไปธุรกิจมันนิ่งอ่ะ อพอนิ่งพับไอ้ภาระที่มีอยู่ มันก็ รับไม่ไหว เพราะงั้น จนในที่สุดเขาบอกเงินเขาหมด
อืม
แต่เขาเหลือบ้าน บ้านเขาเขาไม่ขาดผ่อน บ้านเขาไม่ถูกยึดแต่เงินเขาหมดแล้วไม่มีเหลืออะไร ธุรกิจเขาก็ ฝืดเคืองแล้ว ครับ ก็เลย ให้ไปดู เพราะงั้น พื้นที่ตรงนี้เนี่ย เป็นสองร้อย สองร้อยหกสิบองศา ประตู ประตูรั้วที่จอดรถถูกต้อง
อือฮึ
เป็นตัวรับหนุน หน้าบ้านก็ถูกต้อง เป็นตัวมีลูกค้า
อืมค่ะ
เกิดลูกค้า
ค่ะ
รับหนุนก็คือผู้สนับสนุน
ค่ะ
รับหนุนกับลูกค้านี่ตัวเดียวกัน
อ่าฮะ
ลูกค้ากับตัวรับหนุนก็ตัวเดียวกันเพราะงั้นดีสองตำแหน่ง
ค่ะ อ่าฮะ
ครับ แต่มาไม่ดีตำแหน่งนี้เป็นตัววิบัติ
ด้านด้าน
วิบัตินี่คือตัวรุนแรง มีเรื่องแล้วเสียตังค์
อือฮึ
แล้วบางทีเป็นคดีความด้วย แล้ว
อืม
มันเป็นตัววิบัติเป็นตัวรุนแรง
ค่ะ
ถ้าเป็นปกติก็รุนแรงแบบปกติแต่พอดี มุมตรงนี้เนี่ย มันเป็นสามแยก
มันยิ่งหนัก
พอเป็นสามแยกพับมันเคลื่อนไหวมากแล้ว
อืมคือมันเหมือนกับว่าสองทางถูกไหมอาจารย์
ครับ สามแยกมันมีสองทาง
มันตัดกันอ่าฮะ
มันเคลื่อนไหวมาก
อืม
ถ้าทางเดียวก็วิ่งไปวิ่งมา
ใช่
เคลื่อนไหวจะน้อยกว่าตัวสามแยก
อือฮึ
เพราะมันมีการสวนกัน
ค่ะ
พอสวนกันเพราะมันก็ต้องจอดรอกัน
อือฮึ
พอจอดรอกันก็ต้องติดเครื่องอยู่ตรงนั้นนะ แต่ถ้า
อืม
ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปมันก็ไปเลยแต่รถจอดแล้วต้องติดเครื่องรอตรงนั้นเนี่ย
อืม มันก็ยิ่งเคลื่อนไหว
การเคลื่อนไหวมันมาก แต่โดยรวมแล้ว
ค่ะ
สามแยกเนี่ย มันเป็นตัวเคลื่อนไหวมาก เพราะมันทางนี้ไปทางนี้มา คือหัวของถนนมันชนกันตรงนี้
อือฮึ
กระแสมันชนกัน
ค่ะ
ตรงนี้เป็นตัวเคลื่อนไหวมากเพราะงั้นตัวนี้คือเกิดสภาพรุนแรง ครับตัวนี้คือเป็นตัว ตัวดาววิบัติ มาอยู่ในตำแหน่งตรงนี้
อือฮึ
ครับ เพราะงั้นคือเขาคือเขาไป ไปไปให้ให้ทางชมรมเนี่ย คือชมรมเนี่ยมีกลุ่มลูกศิษย์ เขาก็ไปหามาแหละตัวนี้คือตัวเคสที่เขามา present
ค่ะ
เขาก็ไปเจอเคสเนี่ย ที่เจ้าบ้านบอกว่า เนี่ยอยู่มาสองปีฝ่า เงินก็หมดธุรกิจ ก็ก็ทรง แต่เงินหมุนเวียนเนี่ยมันก็แย่
อือฮึ
ธุรกิจทรงเงินเงินมันหมดไปเพราะเรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่รู้เรื่องอะไร ก็ทำให้ ให้ให้เงินหมุนเวียนเนี่ยชะงัก มันก็เลยกลายกลายเป็นแย่ลง
ค่ะ
ครับเพราะงั้นพอธุรกิจชะงักเนี่ยตัวนี้มันจะติดลบแล้วนะ
อือฮึ
ไปไปเดี๋ยวธุรกิจก็จะหมดละ
ค่ะ
เพราะงั้น เขาก็เที่ยว หาคนนู้นหาคนเนี้ยก็ ไปเจอลูกศิษย์ กลุ่มที่กำลังจะ present ตรงเนี้ย ครับ ก็ได้เอาเคสนี้เนี่ย มามา present
อืม
ครับว่าทำไม อยู่ไปอยู่ไป เงินมันร่อยหรอลง ทำให้เงินหมุนเวียน ต้อง short แต่พอเงินเงินหมุนเวียน short พับเนี่ยนะ การสั่งสินค้า การสต็อกสินค้ามันมีปัญหาละ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด
ทำไม อยู่ไปอยู่ไป เงินมันร่อยหรอลง แต่ธุรกิจก็ยังไปแบบเรื่อยๆไม่ได้หวือหวา
อือฮึ
ไปได้เรื่อยๆแต่พอเงินเงินหมุนเวียนช็อตพับเนี่ยนะ การสั่งสินค้า การสต็อกสินค้ามันมีปัญหาละ มันก็การปล่อยหนี้เพราะธุรกิจบางอย่างมันต้องมีการปล่อยหนี้
ค่ะ
เพราะงั้นการปล่อยหนี้ก็มีปัญหา มันก็เลยทำให้ ธุรกิจนี่ มีความรู้สึกว่าค่อยๆดาวลงแล้ว ครับ เพราะงั้นถ้าดาวมากกว่านี้มันก็จะ ก็จะก็จะแย่ละ เพราะงั้นเราก็ดูแค่คือ บ้านเนี่ย จะเป็นยังไงนั้นดูที่ตัวองศา แล้วก็กับตัวสิ่งแวดล้อม
อือฮึ
เนี่ยตัวนี้คือเป็นตัวปัจจัย สำคัญของบ้านอ่าแล้วทั้งมาดูดวง ว่าดวงเนี่ย บางคนติดที่ดวงก็มีนะ
อ
ครับ
ืม
แต่ตรงนี้ดวงไม่ติด
อือฮึ
บ้านหลังนี้ก็อันนี้ มัน ปกติ
ค่ะ
ติดอยู่ที่จุดนี้จุดเดียว
สามแยก
ครับ เพราะฉะนั้นแต่จุดนี้เนี่ย การแก้ไขนั้นไม่ลำบาก เราก็ทำให้มันนิ่ง ทำให้มันนิ่งก็คือโดยการตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปตั้ง
อืม ศาลพระภูมิเลย
ศาลพระภูมิ
อืม
หรือหรืออย่างอื่นก็ได้แล้วแต่
ค่ะเพราะอยู่ด้านนอกใช่ไหมอาจารย์เขาอยู่ตรงรั้วใช่ไหมอาจารย์
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็คือตั้งศาลพระภูมิ
ค่ะ
เพราะงั้น บ้าน บ้านเนี่ย ไม่ควรตั้งศาลพระภูมิ เพราะบ้าน บ้านในบ้านเราไม่มีตัวสี่แยกนี่
อือฮึ
เพราะงั้นศาลพระพรหมนั้นเหมาะกับที่ตรงไหนมีสี่แยก ตั้งไว้ที่กลางสี่แยกอันนี้คือดีอันดับหนึ่ง
อืม
แต่พอไม่ได้ก็คืออยู่ในบริเวณสี่แยกตรงนั้นมีสี่กระแส ครับอันนี้คือเป็นเรื่อง การตั้งศาลพระภูมินั้นต้องลงให้ สอดคล้องกับสิ่งแวดล้อม
อือฮึ
ของตัวองค์เพราะมันมีสี่หน้า
อือฮึ
ก็ต้องมีสี่ทาง ก็จะสอดคล้องแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะจะดัง เพราะงั้นในกรณีบ้านไม่มีสี่แยก หรือโรงงานก็ได้นะถ้าโรงงานใหญ่ๆและมีสี่แยกเนี่ยตั้งศาลพระภูมิได้ศาลพระพรหมได้
ศาลพระพรหมได้
แต่ถ้าไม่มีสี่แยก ไม่ควรไปตั้งศาลพระพรหม
อืม
ครับ เพราะงั้นบ้านหลังนี้เนี่ยจากที่คุณแน่ว่า ตั้งศาลพระภูมิ
ค่ะ
พอตั้งลงไปพับตรงนั้นก็จะนิ่งละ พอนิ่งแล้วหันไปตัวที่
อืม
ที่ที่ที่เป็นตัวที่ดีก็คือ
ค่ะ
หันไปตัวที่ให้เกิดลาภ
อ่าฮะ
เพราะงั้นลาภผลก็จะเกิด
อืมจริงๆแล้วแก้ไม่ยากนะอาจารย์
แค่นี้เอง
คือก็ เองก็คือแสดงว่าอืมอย่างนี้แสดงว่าองศาสองร้อยหกสิบเนี่ยสรุปว่าดีหรือไม่ดีอาจารย์
ดี แต่ ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมันมีตำแหน่งไม่ดีอยู่ตรงเดียว
คือ
แต่พอดีมันไปติดตัวสามแยก
คือถ้าสมมุติว่า
ไม่มีสามแยก
ผืนนี้แล้วขยับมาอีกบล็อกหนึ่งก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นถูกไหมเพราะว่าไม่ไม่ไปเจอสามแยกถูกไหมอาจารย์
ใช่ ครับแต่ถ้าสามแยกตรงนี้มาอยู่ที่ซีกทางนี้ โอ้ความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยจะมากกว่านี้อีก
อ๋อเพราะว่าด้านนี้เป็นอะไรนะ
ต้องการเคลื่อน
อืม
ต้องการเคลื่อนเพราะงั้นมาอยู่เป็นที่เคลื่อนอันนี้ก็ดีขึ้นแต่ตัวนี้ต้องการนิ่งนี่
อืม
ไม่มีเคลื่อน
อืม
ก็เป็นเรื่องเลวร้าย
แสดงว่าแค่ตรงนี้จุดเดียวเองเหรอ
ใช่เพราะงั้นเรื่องตำแหน่งเนี่ยจึงมีความสำคัญแบบนี้แหละ เราจะไปมองถึงว่าเอ๊ะมันก็เหมือนเหมือนกันแล้วทำไมต้องมาอยู่ที่ตรงเนี้ยเพราะตัวคลื่นอ่ะ ตัวคลื่นเหมือนกับคลื่นวิทยุ ถ้าเราไม่จูน
ค่ะ
ตัวคลื่นให้มันตรงกันน่ะเราใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม
ครับ
แสดงว่าจุดที่เสียตรงเนี้ยก็รุนแรงเสียอาจารย์
เพราะงั้น ครับเพราะงั้นคือต้องคนรู้อ่ะ ผู้ที่รู้เขาถึงจะรู้
เพราะว่า เพราะว่าอย่างถ้าดูอาจารย์บอกว่าอะตรงที่จอดรถก็บวกตรงประตูทางเข้าก็บวก
ครับแต่จุด
แต่ว่ามีแค่จุดเดียวเป็นลบมันมีสองบวกแต่มันมีสองบวกแต่มีลบแค่หนึ่ง
ได้ เดินรอบแค่หนึ่งเดียว
ทำให้เขาแบบเงินหมดเลยก็แสดงว่าไอ้จุดติดลบนั่นคือคือคือตำแหน่งที่มันใหญ่มากสิอาจารย์
ครับ เพราะตัวนี้เขาเรียกว่ามหาวิบัติ
อ๋อ
มันรุนแรงและพอมาตรงนี้เป็นสามแยกพับเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะทวีคูณละ
อ๋อ
มันก็จะยิ่ง ยิ่งยิ่งมากขึ้น
ถ้า ถ้าสมมุติว่า ไม่ติดสามแยก
เป็นทางผ่าน
ขยับ เป็นแค่ถนนทางผ่านอันนั้นจะ
ทางผ่าน ก็คือคือคือวิบัติปกติ ก็วิบัติเหมือนกันวิบัตินี่คือเลวเลวร้ายแล้วคือไม่ดีอ่ะ
แต่ก็จะยังมีติดตัวไม่ดีถูกไหมอาจารย์
เป็นตัวไม่ดีที่ไม่ดีมากแต่ไม่ใช่มหามาก
อืม อืม
แต่พอเป็นสามแยกพับมันเป็นมหามากแล้ว อ่าพอ ถ้าตัวนี้ตัวนี้เขาเรียกวิบัติวิบัติคือมาก
อืม
พอมากพับได้สองที่ ตัวนี้ที่เดียว มันสูสีกันได้
อืมเหมือนกับเขามี
เขายังไม่เดือดร้อน
มีแรงเยอะ
ยังไม่เดือดร้อนได้มาแล้วก็จ่ายไปจากตัวตัวที่เขาได้มา
ค่ะ
เพราะงั้นเขาไม่เดือดร้อนแต่เวลานี้ตัวจ่ายมันมากอะ ตัวรับมันน้อย
อืม
เพราะงั้นมันก็ล่อยหลอไปเรื่อยนี่
ไหลไปเรื่อยไปเรื่อยอ๋อ
ครับ เพราะงั้นมันก็ติดเพราะฉะนั้น ตัวตำแหน่งต่างๆแหละ
ค่ะ
มันจึงมีความสำคัญขนาดนี้เพราะงั้น
ถึงแม้องศาจะดีอะนะ
ครับ
เราก็อย่าเพิ่งวางใจว่ามัน
แล้วเราก็
เราก็ต้องดูตำแหน่งด้วยใช่ไหมอาจารย์
เนี่ย ครับเพราะงั้น มองดูทั่วๆไป
ค่ะ
มุมนี้กับมุมนี้มันก็เหมือนกันนี่
อืม
แล้วมันทำไมมุมนี้ต้องต้องดีมุมนี้ทั้งไม่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้น จึง ผู้ที่จะก่อนจะซื้อบ้านเนี่ย
ค่ะ
ไปศึกษา ที่ชมรมหน่อยก็จะดีเพราะมันมีตัวจริงให้ดู
ใช่ ใช่
เพราะงั้นก็คือขั้นห้ากับขั้นหก ลองไปฟังดู
ค่ะเรื่องแบบนี้คงไม่มีท่านใดอยากที่จะแบบ เจอประสบการณ์จริงอะนะอันนี้คือเราไปฟังที่ของคนอื่น
ครับ ที่เขาเกิดขึ้นแล้ว
ว่าเกิดขึ้นแล้วเขามีวิธีแก้อย่างไรอันนี้บางทีเราอาจจะแบบเอ๊ะทำไมทำเท่าไหร่ก็ไม่เหลือเก็บทำเท่าไหร่ก็ไม่เหลือเก็บอาจจะไม่รู้จุดว่าพลาดตรงไหน
อ่า อ่า อ่าเพราะ เพราะงั้นอย่างน้อยที่สุดเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรามีบ้านอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วมีปัญหาอะไรขึ้นมา
ค่ะ
เราก็จะได้เข้าใจว่า โอ้มีปัญหาต้องหาปัญหานั้นให้เจอว่ามันอยู่ตรงไหน
อือฮึ นั่นน่ะสิก็เหมือนเราคนป่วยอะนะอาจารย์
เออเพราะงั้น อยู่ตรงไหนแล้ว แล้ว แล้วก็ต้องมีวิธีที่ไปแก้
อือฮึ
แต่ถ้าว่าปัญหาอยู่ตรงไหนไม่รู้แล้วก็มัวแต่ไปแก้
อืม
แก้ไม่ถูกจุดก็เหมือนอย่างบอกว่ามันมันป่วยที่ไตแต่ไป
อืม
ไปกินยาอยู่ที่หัวใจ แล้วไตมันจะหายได้ไง
ใช่
มันก็ไม่หายหรอก
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อแรก ต้องรู้ว่า ไอ้ตัวที่มันไม่ดีมันอยู่ที่ตรงไหน
อ่าฮะ
เพราะบ้านก็มีตำแหน่งแปดตำแหน่ง ครับแต่ละตำแหน่งไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ดวง ก็มีดวงเยอะแยะไปหมด
อือฮึ
แต่ละปีมันเหมือนกัน
อืม
แต่แต่ละวัยจรมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ก็ต้องไปดูตรงนั้นเพราะงั้น ต้องให้รู้ว่า ว่า เหตุมันอยู่ตรงไหน
อือฮึ
เพราะงั้นในหลักของฮวงจุ้ยเนี่ย เขาต้องเขาต้องยึดสามตัวนี้ สามตัวนี้คือตัวความจริง
อือฮึ
ครับความจริงตัวที่หนึ่งก็คือมองเห็นแล้วก็รู้ได้ใช้สามัญสำนึกก็คาดเดาถูกว่า
อือฮึ
ดีหรือไม่ดี
อืม
ได้หรือไม่ได้เป็นหรือไม่เป็น เพราะงั้นนี่คือประเทศที่เจริญแล้วคือคนทั่วๆไปเนี่ยใช้กันอยู่ ความจริงตัวที่สองคือว่าด้วยเหตุผล
อือฮึ
ทุกอย่างมีผล มีผลอะไรที่เกิดขึ้นต้องมาจากเหตุ ถ้าไม่มีเหตุมันไม่มีผลตรงนี้เกิดขึ้นหรอก
อืม
ครับหรือมีมีอยากต้องการมีผลอะไรก็ต้องมีเหตุ เพราะงั้นเราก็ต้องไปสร้างเหตุ เพื่อให้ผลที่เราต้องการมันเกิด
อืม
เพราะงั้นคือตัวตัวเหตุกับผล เพราะงั้นไม่มีเหตุไม่มีผล
อืม
หรือเราอยากจะมีผลแต่ไม่มีเหตุผลมันก็ไม่เกิด
มัน ไม่ได้
ครับ แล้วตัวที่ตัวความจริงตัวที่สามก็คือมองไม่เห็น แต่เป็นหลักสูตรแต่หลักสูตรตัวนี้เนี่ยต้องมีตัวปรากฏการเป็นจริง
อ่าฮะ
ต้องปรากฏการแบบนี้แหละเพราะงั้นแบบนี้เนี่ยก็คือพอเราไปขั้นห้ากับขั้นหกเนี่ย ก็คือหาตัวปรากฏการ
อืม
ว่า ในสังคม เรานั้นมีตัวปรากฏการเป็นจริงนั่นอยู่ตรงไหนและตรงนั้นปรากฏการเป็นยังไงคือต้องไปหาที่จริงคนจริง ที่เกิดขึ้นจริง
อืม
เนี่ยมาเพื่อให้รู้ว่าความจริงมันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหน
ครับ
ค่ะ โอเคโอ้ ก็ เหมือนกับว่าองศาที่ดีแต่ว่ามันก็อาจจะทำให้เราแบบว่าพลาดได้
ครับ
ค่ะอันนี้ก็ต้องแบบว่าถ้าท่านท่านผู้ชมท่านใดสนใจเนี่ยก็เดี๋ยวติดตาม หลังรายการเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะว่าโอเครายละเอียดเป็นอย่างไรหรือไม่ก็เข้าไปหาที่เว็บไซต์ของชมรมภูมิโหราศาสตร์ได้
ครับ
นะคะค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูดวงกันต่อค่ะพักสักครู่ค่ะ
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงหยิน-หยางสัญจรนะคะและแน่นอนค่ะช่วงนี้เราก็มาดูดวงกันค่ะยังคงอยู่กับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์แห่งชมรมภูมิโหราศาสตร์นะคะวันนี้เริ่มดวงแรกเลยค่ะอาจารย์ค่ะดวงของคุณวรรณาค่ะจากกรุงเทพนะคะเป็นคุณผู้หญิงค่ะเกิดวันอาทิตย์ที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกเวลาตีห้าค่ะอาจารย์
ครับ ครับ ดวงนี้ ดวงนี้ก็เป็นดวง ดวง ดวงเก่งนะ มีสัจจะ แต่ดวงนี้มีสัจจะ
ค่ะ
เก่ง มีความสามารถมาก ดวงนี้เป็นธาตุดินเพราะธาตุดินนั้นมันจะสัจจะหนักแน่น
ค่ะ
นะ แล้วก็ไม่ ไม่พลิ้วอะ ไม่ ไม่มีลีลาเยอะ
อืมตรงตรง
เอ่อ เอ่อ ตรงเที่ยงตรง
ค่ะ
เนี่ยดวงแบบเนี้ยฝากเมียกับเขาก็ยังได้นะ เป็นดวง
อืม
เป็นดวงที่มี มี
มี
มีความซื่อสัตย์มาก
อืม
ซื่อสัตย์ยุติธรรม
ค่ะ
เนี่ยดวงนี้เป็น เป็น เนี่ยเป็นดวงแบบนี้ แล้วก็ดวงนี้ก็เป็นคนเก่ง เก่งมาก
ค่ะ
ครับ แต่ความสำเร็จเขาไม่มี
อ้าว
ยกเว้นว่าเขาเป็นลูกจ้าง
คล้ายๆกับ
คล้ายๆกับตั้งกี้แต่ไม่เหมือนกัน
ก่อนหน้านี้ค่ะ อ๋อ
คนนี้เป็นสัจจะ หนักแน่น คนนั้นเป็นตัวลีลา พลิ้ว
ค่ะ
หลากหลาย
อือฮะ
เพราะงั้นไม่เหมือนกัน
อืม
ครับ เพราะงั้นเช่นเดียวกัน ดวงแบบนี้ก็ต้อง ก็ต้องมาแก้แหละ แล้วโดยเฉพาะ
ค่ะ
ช่วงอายุ
นะต้องแก้แหละ
ครับ ช่วงอายุ ห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมา
ค่ะ
ช่วงอายุ ห้าสิบเอ็ด ก็คือ พศห้าหก เป็นต้นมา
อืม
เขาผิดหวังเขาไม่ดี
อืม
เพราะตัวธาตุ ตัวธาตุสำคัญของเขาเนี่ย คือ คือตัวปฏิสนธิ
ค่ะอาจารย์
ครับ คือตัวแม่ในหลักแม่
ค่ะ
เพราะงั้นตัวนี้เนี่ยถูกปิด
ค่ะ
นะ ตั้งแต่พออายุ ห้าสิบเอ็ด ถ้านับไทยก็อายุ ห้าสิบ พอเข้า ห้าสิบเอ็ด พับตัวนี้ถูกปิด
อือฮึ
เพราะงั้นทุกอย่างนี่ มันเดินหน้าไปก็ติด เดินหน้าไปก็ติด มีแต่ปัญหา
อือฮึ อืม
ครับ เพราะงั้นช่วงนี้ไม่ดี
ค่ะ
แล้วก็ยังจะต้องเป็นอย่างนี้อีกสามปี
ไปอีก
เพราะที่ผ่านมาจนถึงปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เจ็ดละ
อืม ค่ะ อ๋ออืม
ยังเหลืออีกสามปี พอเหลืออีกสามปี ก็ไปอีกปีหนึ่ง ไปอีกช่วงหนึ่งก็อายุ อายุ อายุหกสิบเอ็ด
ค่ะ
อืม ตัวอายุหกสิบเอ็ด ก็ดีหน่อยนะแต่ว่า มันก็ยัง เป็นทุเป็นตัวที่ไม่ดีจริงอ่ะเพราะว่าตัวอายุหกสิบเอ็ดเนี่ย ไปพิฆาตไปควบคุมไอ้ตัว สำคัญของดวงนี้ ตัวที่เป็นตัวบทบาทเขาอ่ะ
อือฮึ
เพราะงั้น พอมาถึงช่วงนี้ ทำไม่ได้คือคิดไม่ออกทำไม่ได้ ทั้งๆที่มีโอกาส
อืม
นะมีจังหวะมีโอกาส ครับ แล้วถ้าเขาจะจะดีก็ต้องไปถึงอายุแปดสิบเอ็ดละเพราะงั้น
อืม
ก็
ต้องมาแก้
ก็มามาแก้แล้วชีวิตก็จะเปลี่ยน
ต้องมาแก้ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ขอให้แก้ทุกปี
ค่ะ
ชีวิตจะได้ ดีขึ้นตามลำดับ เพราะดวงนี้บางทีปีเดียวก็ วุ่นวายไปหมด
อืม
ครับเวลานี้เนี่ย ดวงนี้ ตัว ตัวไม่ตัวไม่ได้ดั่งใจมา รวมทั้งปีเนี่ยเจ็ดปีละ
ค่ะ อ๋อไม่ได้ดั่งใจ
ครับ
ก็มาแก้นะคะเพราะว่าอีกสามปีก็ทำให้เราหงุดหงิดใจได้
ครับ
ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดซะแล้วนะคะทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์ท่านเป็นผู้ก่อตั้งชมรมภูมิโหราศาสตร์นะคะขอบพระคุณค่ะ และที่จะขาดไม่ได้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการดังต่อไปนี้ค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท.บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆนะคะของฮวงจุ้ยแล้วก็การดูดวงได้เป็นประจำที่นี่ทุกสัปดาห์เวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้เอพร้อมด้วยท่านอาจารย์ใหญ่ต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ